ที่ดอยนะครับหกนะครับพื้นที่ลาด40%บ40%ก็เป็นเป็นลักษณะของแองกระทะ,ะมีการทําแนวกันไฟเนาะแล้วก็จะมีการชิงเก็บก็คือเอาใบไม้ที่มันแห้งน่ยที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเอาลงมาทําปุ๋ยเป็นการจัดการเชื้อเพลิงไปในบางส่วนครับเพราะเขาจะไม่ได้มีการจัดการทั้งหมดเนื่องจากมันมี ขนาดพื้นที่กว้างเพราะว่ามันมันเป็นการกําจัดเชื้อเพลิงบะเฮือกขี้เงี้อมันติดดอยลําไปเพราะว่าเวลามีนคนขับรถไก่เนี่ยเอาก้นโมลีมาทิ้งเนี่ยมันก็คือลูกลรมเพื่อมันเป็นไฟป่าได้เลยปีหนึ่งประมาณสามรอบจ้ะช่วงหน้าแรงจะมาสามรอบมาเก็บเก็บใบเศษใบไม้เอาไปใส,ส่วเศวียนไว้เพื่อทําปุ๋ยมกักของบ้านปง หมู่2เนี่ยถ้าเผาในช่วงของเดือนธันวาเนี่ยอากาศส่วนใหญ่แล้วอ่ะขอยังดีอยู่มีลมเข้ามาจ่วยเบอเฮอฝุ่นควันหนักที่ชุมชน,เ,นเสนอขึ้นไปเนี่ยก็ต้องมีห่วงเวลาให้ชุมชน,นจัดการได้ไง่ายกว่าถ้าเฮามารอภาคราดกํานดว่าบริหารเชื้อเพลิงในช่วงนี้เน้อพื้นที่ของผมอ่ะพื้นที่ที่มันแห้งแล้งเวยกว่าก็ผมก็ต้องจัดการตั้งแต่พฤศจิกาธันวาเนี่ยก็บางปีเนี่ยก็พฤศจิกาผมก็ทําได้ละ จะกำหนดบาได้เลยว่าเดือนนี้เดือนธันวาจะเผาวันที่หนึ่งเปลี่ยนแปลบัได้ครับถ่าฮาก่อยต้องดูว่าถ้าปีไหนฝนลงฤด,ดูเข้ามานากักปีนั้นจะบริหารจัดการยากเพราะว่าอากาศสภาพอากาศอาาศ่ะเปลียปล่ยนแปลงได้ตลอดทำเขตติดต,ต่อระว่างตำบลน,นะครับก็หมู่บ้านของฮาตัวนะครับก็เลยให้ มีความยากในการขึ้นทําแนวแต่ละครั้งเพราะว่าเขตติดต่อน,นั้นจะอยู่ปลายดอยนะครับกว่าจะเตียวรอบนี่ก็ใช้เวลาเป็นวันเหมือนกันในการเตียวสํารวจเส้นทางเจ็ดถึงแปดกิโลนี่นะอดอยมันค่อนข้างที่จะจริงนะครับก็เลยทําให้บ่สามารถเข้าไปทําได้เวยเต้าที่ควรวันหนึ่งนี่บ่เกิน หนึ่งกิโลครับมากเกินหนึ่งกิโลเพราะว่าความยากมันเราต้องทํากว้างตัวแล้วก็กาจัดเชื้อเพลิงในบางส่วนเหมือนกันนะครับมาทําแนวกันไฟเจาะแล้วก็มาตัดหญ้ามีไฟเยอะช่วงย้อนหลังไปสักประมาณ5 6ปีที่แล้ว<ม>เริ่มเริ่มมีไฟเยอะขึ้นต้นไม้ก็หายไปเยอะขึ้นแต่ถ้าว่าเราห้ามเผาเลยแล้วเนี่ยเชื้อเพลิงหันก็ว่าเชื้อเพลิงมันหน้าแค่ไหนเนี่ยมันเอาคุมใบอยู่นะถ้า3ปีบบไหม้นี่คือคุมใบอยูล่ละมันจะไหม้แบบ ต,ต้นไม้ต้นน้อยๆหมือนเนี้ยไม่หมดต้นเนีย่ย,ย,ยอ่ากำลังชาวบ้านเนาะเข้ามาช่วยเ่าบรได้มีงบประมาณในช่วงที่ว่าอ่าบัเกิดไฟป่าใจแหงชาวบ้านทางนั้นเลยครับในการขอแหงขึ้นขึ้นมาช่วยในการทําแนวกันไฟเฉพาะค่าค่าอาหารอ่าเข้าเนี่ยเราจะขอเปิ้นห่อไปคนเดียวเนาะเราก็สนับสนุนเรื่องของค่าอาหารอย่างเดียวก็มีที่เราจะต้องเตรียมก็มีอาหาร น้ำแล้วก็น้ำมันเครื่องเป่าครับที่เป็นลักลักใน,นส่วนของเงินงบประมาณของภาคเอ,อกชนเนาะที่เราปอมีเนี่ย<ม>ก็จะเป็นค่าอาหารช่วยเหลือเพิ่มเติม,ตมนะครับถามว่าปอใจก่อเฉพาะการน้ำมันเครื่องเป่านี่ก็หมดไปนักพอสมควรนะครับเพราะว่าในการซ่อมแซมเครื่องเป่าตัวเองอุปกรณ์ต่างๆก่อใจงบประมาณพอสมควรครับ ในความคิดของผมเนาะการโดยหารจัดการไฟกําจัดเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งว่าไฟมันเวลามันเชื้อเพลิงมันบัดซ่าสมเนี่ยไฟมันไหมแห้งอะ่ะต้นไม้น้อยๆเนี่ยมีโอกาสรอดได้สูงกว่าผมว่าในการจัดการเชื้อเพลิงเนี่ยเอาควบคุมได้ดีกว่าเอาปล่อยให้ไหมต่ธรรมชาติ